เมื่ออดีตพลแม่นปืนอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ถูกว่าจ้างให้ไปลอบสังหารประธานาธิบดีของประเทศตัวเอง แต่ทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่แผนการเพื่อที่จะหยุดคนร้ายตัวจริงในการลอบสังหารประธานาธิบดี แต่พระเอกก็ยังไม่รู้ว่าเส้นทางที่เขาได้เลือกเดินมานั้น มันกลับมีความจริงที่แสนดำมืดนั้นซ่อนอยู่ เพราะเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่แผนการของใครบางคนในการขึ้นสู่อำนาจเท่านั้นเอง จุดจบและความหายนะของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร N Studio Present Shooter ปี 2007 คนระห่ำปืนเดือด หนังเรื่องนี้มีฉากที่รุนแรงหลายฉากนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ หนังเปิดเรื่องมาที่พระเอกของเราจ่าสิบตรีบ๊อบลีสแวกเกอร์พลซุ่มยิงอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา และเพื่อนรักของเขาดอนนี่ซึ่งเป็นพลชี้เป้า และในภารกิจนี้พวกเขาได้รับหน้าที่คุ้มกันกองทัพสหรัฐในการกลับประเทศในแถบชายแดนประเทศเอธิโอเปีย ซึ่งการทำงานของทั้งคู่ถือว่าเป็นมือระดับพระ